นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราไปประชุมที่ มุกดาหาร ปรากฏว่าคนมา 760 คนนะลงทะเบียน แต่คนสมัครซื้อสินค้าใช้นะฮะ
ครับ อ่า
800 คน เนี่ยบรรยากาศมันเริ่มมาแล้ว
มันมาจากไหน มีตัวผีด้วยเหรอ
ก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่ามีคนฝากมาซื้อ เขาบอกเอาปูแดงอ่ะปูแดงประชุมผมพอดีทำสวนอยู่ฝากมาซื้อหน่อย
เออ ครับ เออ
ก็ซื้อขวด2ขวด3ขวดไป
อืม
นี่นะครับ บรรยากาศกลับมาแล้ว เพราะอะไรเราไปออกนอกพื้นที่ ผมบอกไงว่าประเทศไทยเป็นพื้นที่เกษตรกรเกษตรกรรม
ครับ
เราออกไปหาเขาเราเรียกว่าการทำธุรกิจก็เรียกว่าเกาถูกที่คัน
เออ ครับ เอางี้เลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ ว่าสินค้าเกษตรที่ใช้ในระบบเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะปัจจุบันนี้มี 30-40 บริษัทที่นำสินค้าประเภทนี้มาใช้ตลาดมันจะตายแล้วก็ตันหรือไม่ครับ พักครู่เดียวครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เหยื่อขายตรงข้ามชาติ เกมปั่นมหาปลัยผ่าทางตันประกันวินาศภัย พิษร้าย RBC บีบบริษัทขาดทุนเดี้ยง อลงกรณ์สบช่อง หนุนโอทูทำเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ ค้าปลีกเมิน เศรษฐกิจการเมือง ยักษ์ใหญ่มั่นใจกำลังซื้อฟื้น ลุกธุรกิจครบวงจร ฟอสไอศครีมโฮมเมดธุรกิจดับร้อน ลงทุนง่ายรายได้งาม รวยได้ด้วยตัวคุณ Life Group เปิดตัว 5 ผู้บริหารใหม่ ย้ำ 5 ปีฐานลบแน่น ผู้นำสินค้า โรงงานพร้อม Synergy ลั่นยุทธศาสตร์เชิงรุก เน้นสร้างผู้นำด้วยระบบควบคู่ความมั่นคง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เหยื่อขายตรงข้ามชาติ เกมปั่นมหาปลัยผ่าทางตันประกันวินาศภัย พิษร้าย RBC บีบริษัทขาดทุนเดี้ยง อลงกรณ์สบช่อง หนุนโอทูทำเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ ค้าปลีกเมิน เศรษฐกิจการเมือง ยักษ์ใหญ่มั่นใจกำลังซื้อฟื้น ลุกธุรกิจครบวงจร ฟอสไอศครีมโฮมเมดธุรกิจดับร้อน ลงทุนง่ายรายได้งาม รวยได้ด้วยตัวคุณ Life Group เปิดตัว 5 ผู้บริหารใหม่ ย้ำ 5 ปีฐานลบแน่น ผู้นำสินค้า โรงงานพร้อม Synergy ลั่นยุทธศาสตร์เชิงรุก เน้นสร้างผู้นำด้วยระบบควบคู่ความมั่นคง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
กลับเข้าสู่รายการขายตรงตรงประเด็นกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าสินค้าเกษตรในระบบเครือข่ายขายตรงนะครับ กระแสจะแรงได้อีกสักกี่น้ำอีกสักกี่ปีครับ ไปค้นหาคำตอบเลยครับ เอางี้คุณสมปอง
ครับ
คือต้องยอมรับนะปัจจุบันนี้บริษัทเครือข่ายขายตรงนี้เกือบทุกบริษัทเลย
ครับ
ต้องหันมาใช้สินค้าเกษตร
ครับ
เป็นตัวแม่เหล็กดึงดูด
ถูกต้องครับ
ไม่กลัวตลาดมันตายเหรอเพราะมันมากมายเหลือเกินตอนนี้มั่วไปหมดแล้วตอนนี้
อ่า เป็นคำถามที่ดีฮะ คือ ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ขายได้ คนก็อยากขายทั้งนั้นแหละ
ครับ เอาก็ใช่เดี๋ยวก่อนคิดถึงตอนสมัยที่น้ำลูกยอไหม
ถูกไหมครับ ครับ
ตอนนั้นดังมากๆหลังจากนั้นมาโหใครๆก็ผลิตออกมาตลาดวายตาย
ถูก คือชาวบ้านก็ทำได้หมดถูกไหมฮะมาขายเขาขายกันต้อง
ถูกต้อง ไม่
2,000 ถูกไหม
ใช่
อันนี้ขายเหลือขวด 50 บาท <laughs> นี่คือจุดตาย
ไม่ถึงร้อยอ่ะ <laughs> ไม่ถึงร้อยก็นี่แหละ แล้วสินค้าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะเข้าสู่จุดนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับนี่เป็นคำถามดีๆนะครับ
ครับ
คือเกษตรนี่คำว่าตันไหม เอาอย่างนี้ ถ้าคนในโลกนี้นะครับไม่มีใครกินข้าว
อืม
<laughs> ไม่มีใครกินผลไม้นะฮะ
ครับ
นั่นคือเจ๊งทันทีครับเอาคิดแบบง่ายๆก่อน
อ่า ครับ
ถูกไหมแต่ณวันนี้เวลานี้นะครับประเทศไทยนะครับ มันเป็นแหล่งการผลิตเขาเรียกครัวของโลก นี่นะครับในเมื่อเป็นครัวของโลกผมถามว่าทำเกษตรมีเจ๊งไหมประเทศไทยเกิดขึ้นมา 700-800 ปีนะฮะ
ครับ
ณวันนี้ยังมีความสำคัญ โลกยังให้ความสำคัญว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องใหญ่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ประเทศผมจะอ้างอิงก็ได้ว่าเป็นประเทศฟิลิปปินส์นะ ตอนนั้นไม่มีอาหารไม่พอกินฮะเกิดสงครามกลางเมืองครับ
ครับ
สงครามแย่งอาหารครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจระบบเครือข่ายวันนี้นะครับผมถึงบอกว่าถ้าสินค้าเกษตรไม่ดีจริงไม่มีใครดึงเข้าไปหรอกครับ ส่วนวันนี้มีคนดึงเข้าไปแล้วถามว่าตันไหมก็ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่มีวันตันครับ
ครับ
แต่จะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนตรงนี้นะครับขึ้นกับผู้ประกอบการสำคัญที่สุดว่าคุณขายสินค้าในราคาสมเหตุสมผลไหมโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับผมบอกแล้วตลอดว่า คนที่ส่วนใหญ่ของประเทศนะยัง 5-70% ยังทำเกษตรแล้วกลุ่มนี้ไม่มีเงินฮะ ไม่มีเงินไม่ว่าคุณคิดดูนะฮะรัฐบาลใจดีขนาดไหน ตั้งธนาคารขึ้นมาให้กับกลุ่มนี้นะครับไปกู้เงินนั่นคือธนาคารอะไรครับธกส.ไง คนไม่มีเงินไปกู้สิไม่มีเงินไปกู้สิ อันนั้นเขาเรียกว่าแก้ปลายเหตุ ทุกวันนี้กู้ไปกู้มาบางคนนะครับโฉนดนี่อยู่ที่แบงก์ไปแล้วครับ แต่วันนี้ปูแดงเราไปช่วยเขาด้วย ผมแต่จะบอกว่าช่วยเขามันก็ไม่ถูกนะครับคุณก็ต้องซื้อสินค้าจากผมแต่ซื้อด้วยในราคาที่สมเหตุสมผล นึกภาพออกไหมซื้อด้วยราคาที่สมเหตุสมผลอ้าวขวดหนึ่ง100 กว่าบาท คุณมี10 ไร่20 ไร่ลองใช้ดูสักขวด ถ้าดีคุณก็ซื้อลัง2 ลัง ทุกวันนี้นะครับคนที่ทำเกษตรนะ10 ไร่อาจจะใช้ งวดเขาเรียกว่ารุ่นหนึ่งนะครับประมาณ 2-3 หมื่นถ้าคุณมี50 ไร่100 ไร่ 1,000 ไร่ งวดหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่ง ใช้ครั้งละหลายแสนบาทนะครับปุ๋ยยาตรงนี้ครับผมใช้คำว่าคนต้องซื้อใช้อยู่แล้วการทำเกษตรถ้าคุณไม่ใช้ส่วนนี้ คุณอย่ามาคิดทำเกษตร เพราะฉะนั้นการทำเกษตรผมถึงบอกแล้วว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเกษตรไม่มีคำว่าตันเด็ดขาดครับ
ครับที่สำคัญเนี่ยกลัวตลาดมันจะตายเนื่องจากคู่แข่งออกมาเยอะแยะเลียนแบบคล้ายๆกันอะไรต่างๆนี้นะแล้วคุณภาพสินค้าไม่ดีปุ๊บชาวบ้านเกิดความไม่มั่นใจเอ้างี้จะทำไง
ครับ ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งขึ้นกับผู้ประกอบการ ว่าคุณจริงใจจริงจังขนาดไหน เอาอย่างแบรนด์ปูแดง แบรนด์ปูแดงวันนี้นะครับเราติดตลาดคนรู้จัก แล้วภาพของมันนะครับผมใช้ภาพว่า มีความเชื่อถือเชื่อถือยังไงคือคนขนาดไม่ได้ใช้นะครับ เขายังเล่าลือกันเลยว่าเฮ้ยปูแดงเขาดีปูแดงเขาดีทำไมเขาพูดคำนี้ปูแดงเขาดี จิตใต้สำนึกเขาบอกว่าปูแดงเขาดีเนื่องจากว่าไปหาเพื่อน เนื่องจากว่าสมัยหนึ่งมีเจ้าหน้าที่เจ้าหนึ่งผมอาจจะไม่เอ่ยชื่อก็ได้นะครับเขาจับกุมผม เขาลงสื่อทีวีให้ผมลงหนังสือพิมพ์ให้ผมชื่อเสียงปูแดงโด่งมากโด่งดังมากครับ แต่สินค้าชาวบ้านเขาบอกว่าสินค้าเขาดีนะสินค้าเขาดีนะ